สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Hide or Die กันนะครับผม ซึ่งในครั้งนี้ผมก็ได้มาเกิดอยู่ที่ด่านฟาร์มแล้วผมได้กลายเป็นต้นข้าวโพดธรรมดา โอ้ไม่โอ้ไม่ผู้รู้แจ้งใครก็ได้ช่วยผมด้วยโอ้ไม่ข้าวโพดไปแล้วนะจ้าข้าวโพดพัดถิ่นแม่งไปกังหันดีกว่า <laughs> กังหันลมเพราะว่ามีสักสองเครื่องคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง นั่นไงเจ้าฟักทองเดินมา แต่ว่ากังหันตั้งในที่รับลมแบบนี้มันดูไม่ค่อยเนียนนะครับ รอบนี้ถึงผมจะเกิดในด่านฟาร์มแต่ผมก็จะพยายามให้ตัวเองได้เล่นด่านโบสถ์นะ แต่ว่าผมต้องแก้มือด่านฟาร์มก่อนเพราะผมแพ้ครั้งนั้น โอ้ยเป็นรถกระบะปีดปีด <laughs> ตรงนั้นมัน กลายเป็นกองฟางสักกองคงไม่เป็นไร ผีหลอกนั่นแหละถึงมีเพิ่มจาก4กองเป็น5กอง เขาไล่ล่าผมแบบบ้าคลั่งเดี๋ยวก่อนนะมันจะมาแล้ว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 ปีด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  กลายเป็นกลอง เจ็ด กล่องซ้อนกล่องมันจะเนียนได้อย่างไรเป็นแสงสิ่งที่ให้แสงสว่างไว้ช่วยแย่แล้วครับแย่แล้วครับแย่แล้วครับเอาผมติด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 เอาไม่เอาไม่กลายเป็นกล่องคือกลายเป็นกล่อง ไม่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  เดี๋ยวเห็น ฟื้นฟูก่อนครับโอ้ยล็อกก่อน อยู่นิ่งๆก่อนเฮ้ยทำไมมันมีรถสองอันเลยล่ะเนี่ยรถสองอันที่ไหนรถเขาเรียกเป็นคันสิรถไถมาจอดนี่ได้ไงโอ้ตายต่อหน้าต่อตาข้างๆผมด้วยเจริญจริงๆรอบนี้แล้วก็เหลือเพียง4คนสุดท้ายนะครับครั้งนี้จะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไร มารอดูกัน จะว่าไปมันดูไม่ค่อย safe เท่าไหร่เลยผมซ่อนผมเป็นรถแท็กเตอร์แล้วก็วิ่งไปทั่วฟาร์มดีกว่าว้ายมีคนมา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 เป็นรถแท็กเตอร์เขาก็เห็นนะสิ ว้ายไม่เอาไม่เอาทำไมมันอยู่ต่อหน้าผมเลยล่ะเนี่ย ไม่เอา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 ทำไมผมเรือว้ายไม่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 ยิบฟื้นฟู โอ้ยไม่นะโอ้ย มาแย่แล้วอุ้ยอย่างน้อยผมรอดนะครับคนสุดท้ายด้วย <laughs> คนสุดท้าย ใช่หรือเปล่า แต่อย่างน้อยรอบนี้ผมก็รอดนะ กลายเป็นต้นข้าวโพดอยู่ดีๆ ต้องมาหนีเขา มาดูกันครับรอบนี้ด่านต่อไปเป็นด่านอะไร เหนื่อยเหมือนกันนะใช่ครับ graveyard นี่แหละสุสาน เลือกสุสานเลยไม่เอาแมนชั่นไม่เอาแมนชั่นไม่ ผมไม่เอาแมนชั่น <laughs> จะว่าไปเอามาแก้มือด่านนี้อีกเหรอ อ๋อก็น่าสนใจนะครับเอามาแก้มือด่านที่เราเคยเล่นพลาด ไม่เอาแมนชั่นจะอยากเป็นไม้กางเขนอยากเป็นพระเยซูนะเข้าใจไหม โอเคครับมีสองคนสองย่อมสู้สี่ไม่ได้อยู่แล้วล่ะครับมันแค่ครึ่งเดียว เราคงไม่มีโอกาสได้เล่นด่านสุสานใช่หรือไม่ แต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า อุ้ยผมกลายเป็นอะไร ไม่เราก็เป็นต้นไม้ในกระถางซะสิ อย่างเงี้ยออกจะเนียนนะเห็นไหมครับต้นมันใหญ่ไปอะ ไม่อันนี้ยาวไป เป็นนี่แหละใช่ครับ ชิดเกินไป นี่ครับ โอเคนั่นยังมีต้นไม้ตั้งสองต้นนั่นครับคนหา นางได้ทำอะไรนางใช้มีดไล่ฟันเลยโอ้ไม่ เอามีดไล่ตีเลยเหรอนี่ จะว่าไปมันหมุนได้ด้วยเหรอดูครับมันหมุนมันก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีแหละ ตอนนี้ยังไม่มีใครตายนะครับแต่เสียงแจ้งเตือนกำลังจะมาแล้ว วิวิกวิวิก นี่ครับดูตรงโทรโข่งได้นะ โอ้ไม่นะตัวนางมาแล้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 วจะกลายเป็นต้นหญ้ามันใช่ต้นหญ้าหรือเปล่าเนี่ยผมเรียกซะดีเลยต้นหญ้ามันไม่ใช่ต้นหญ้าสิ มันคือต้น ใบเฟิร์นหรือเปล่า ใบเฟิร์นที่ไหนหน้าตาเป็นแบบนี้มันก็ต้นหญ้านั่นแหละ <laughs> มันก็ยังไม่ใช่พุ่มหญ้าอยู่ดีอันเนี้ยใครเขาพาเรียกพุ่มหญ้ากัน แต่พุ่มหญ้าอยู่ในน้ำก็ดูเนียนอยู่นะครับ ตึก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  เนียนตรงไหนเราสามารถโคลนตัวเองได้นะแต่ผมไม่ทำ เพราะว่าคนหาคนนี้เหมือนเขาจะเล่น หรือเขาไม่ค่อยอยากเล่นนะ ผมยังไม่เจอเขาเลยเขายังไม่ไล่ตีใครเลยนะเนี่ยยังไม่มีใครเสียชีวิตเลย เราไปเป็นอะไรใหญ่ๆหน่อยดีกว่าตึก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 โอเคครับ ตรงนี้แหละ ผมมาเป็น เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอะใครบอกดีเสียงเตือนภัยอะไรเรา ผมไปหาห้องน้ำก่อนแล้วผมจะกลายเป็นสิ่งที่ ผมอยากเป็นมานานยามเล่นด่านนี้ก็คือ Skibidi dop dop yes yes <laughs> มันก็คือส้วมนั่นแหละครับแปลงเป็นส้วมแล้วก็อยู่ตรงนี้ <laughs> เขาตีได้แล้วคนหนึ่งโอ้ไม่นะ ผมไปเป็น Skibidi ไปเป็น Skibidi ดีกว่าครับไปเป็นส้วมไปไล่หา เป็นเราจะไปเดินหาไม่ผมจะกลายเป็นส้วมเราจะไปเดินหา คนหากันนะครับไอ้ตรงนี้ไม่ใช่อ่ะ เอ้า เรามีคนเริ่มใหม่ โอ้ไม่ โอเค ผมจะกลายเป็น Skibidi Toilet นะ มันเป็นอะไรเขาถึงเริ่มใหม่เหรอผมก็ไม่รู้อันเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ Skibidi dop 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 yes yes <laughs> ถ้ามีหัวคนมานี่ใช่เลยนะครับอะไรเอ่ยมันไม่เข้าพวกนี่ทุกคนดูได้อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก ไม่เข้าพวกแน่ๆอันนี้ เพราะมันไม่มีใครสอนแปลงเป็นส้วมในห้องนี้นะสิ แต่ว่าทำไมมันเสียงผิวปากสองรอบโอ้ไม่ตายไปแล้วหนึ่ง โดนล่าไปแล้วหนึ่งดูซิว่าจะเหลืออีกกี่คนนะ จับได้แล้วอีกสองโอ้ไม่ Skibidi ของเราก็ยังคงอยู่เจ้าส้วมเอ้ยทำไมเสียงผิวปากมันบ่อยจังเจ้าหมอนี่มันโกงปะเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ไม่เอ้ยมันโกงหรือเปล่าเนี่ยผมล็อกโอ้ย คือมันเสียงผิวปาก 2-3 รอบเลยนะ แป๊บนะผมสงสัยใน Robux นี่มันจะเป็นไง อ๋อแสดงตัวที่ซ่อนนี่ไง9 Robux ใช่ไหม ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันเห็นมันจ่าย9 Robux เพื่อมาไล่ผมโอ้เจ้าหมอนี่สายเติมจริงๆเลยนะเนี่ยคือมันจ่าย9 Robux เพื่อมาไล่ล่าคนอื่น มันเล่นเองไม่เป็นหรือไงเพราะคนอื่นเขาไม่เปลือง Robux นะแต่ก็ช่างเถอะ ไหนๆแล้วผมได้เป็นคนหาแล้วใช่ไหม ไล่ตีเลยละกัน อุ้ยยะเสียงใครตายเนี่ยช่างอนาถ3คนสุดท้ายเราไม่อาจจะชนะด่านแมนชั่นนี้ได้เลย มันได้เปิดใช้ Robux ในการล่าเพื่อนโกงจริงๆมันไม่ได้โกงหรอกเอา ผมพยายามจะช่วยพวกเขานะ ผมพยายามจะช่วยพวกเขาอะ โอ้ไม่เหลือคนสุดท้ายภายใน50วิเขาจะรอดหรือไม่ถ้ามัน เล่นพิเรนใช้ที่เปิดตำแหน่งเนี่ย เราจบเลยนะอีก40วิ แกทำได้ไหมผมไม่เห็นนะว่าใครเป็นคนสุดท้ายแล้วที่ยังเหลืออยู่แต่เขาคือความหวังซึ่งผมจะไม่ตีอะไรทั้งนั้นแค่จะเดินชมไม่นะ ไม่เราได้แพ้แล้วนะครับ แย่จริงๆนี่แหละครับรอบนี้คนหาเขาโหดจริงๆ เพราะ Robux นะบารมี Robux มันเยอะอะไรก็แบบนี้แหละครับ ยังไงผมก็อยากจะเล่นด่านลงยิมหรอไม่ ออฟฟิศนี่เราเคยเล่นหรือยังนะ นั่นสินะเรายังไม่เคยเล่นเลยนี่ เฮ้ยก็นั่นแหละครับซื้อ9 โลเขายอมจ่าย9 Robux หรือซื้อ9 Robux คือซื้อโปรโมชั่นตามหาคนหายเนี่ยตามหาผู้ซ่อนซึ่งมัน โกงอยู่นะครับตั้ง9 Robux นะแต่มันตามหาเราอยู่ที่ไหนมันรู้หมด โอ้โหเสียงผิวปากบ่อยๆเมื่อกี้ผมนึกว่าเขาโกงที่ไหนได้มันเป็นการจ่าย9 Robux สงสัยอยู่ตอนแรกๆมันผิวปาก 2-3 รอบผมก็คิดแล้วเรามาอยู่ในออฟฟิศกันนะ ซึ่งผมจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าผมจะกลายเป็นแน่นอนซึ่งก็คือ ผมกลายเป็น Skibidi แล้วนั่งอยู่ในห้องอยู่คนเดียว แต่รอบนี้ไม่มันจะแปลกแนวออกไปเพราะผมจะกลายเป็น โน้ตบุ๊กที่ไปอยู่กลางโต๊ะสนุก ผมไปเกิดอยู่ตรงนั้นได้ไงล่ะเนี่ยไม่นี่มันมุมมองคนอื่น พอเป็นโน้ตบุ๊กที่อยู่กลางโต๊ะสนุกเอา แต่อันนี้มันอยู่ใต้โต๊ะสนุกเลยสิ นั่นไงคนหาได้เดินล่ะ โอ้ไม่มันจ่ายอีกแล้วใช่ไหม Robux น่ะ <laughs> ผมกลายเป็นตู้กดกลายเป็นถังขยะอีกสักถังคงไม่เป็นไรเพราะเขาไม่สงสัยหรอก หรือว่าหมอนี่อาจจะไม่ได้จ่ายก็ได้ใครจะไปรู้ อ่ะผมพูดเสียงแควกอ๋อมันได้ยินแน่ มันมีคนยั่วยุไว้ไม่เอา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 สิไม่เอาสิไม่เอาสิไม่เอาสิเป็นโคมไฟอีกสักอันไหมไม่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 หิวหิวหิวไว้ลืมไปหิวผมหมดแล้ว แหมไม่น่าผิวปากเลย อ๋อ10 เหรียญเลยเหรอ นี่ไงครับโปรโมชั่นตามหาคนซ่อน9 Robux มันก็ผิวปากครั้งหนึ่งแหละครับจ่ายประมาณ9ครั้งก็81 Robux มันคุ้มไหมผมก็ไม่รู้แต่ผมหาแบบปกตินี่แหละครับแล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมจะไม่ทำร้ายโน้ตบุ๊กผมสาบานไว้แล้ว สวัสดีโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กอันไหนเป็นเพื่อนเราผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมพยายามจะให้5 คน4 คนสุดท้ายนี่เขายื้อไว้ ในการที่ผมที่จะเดินตระเวนเฉยๆแล้วก็ไล่ตีพวกนี้ แต่ว่ามันทำไม่ได้นะสิอุ้ยฟันโดนคนเหรอเมื่อกี้ ไม่โดนไม่โดนมันไม่มีคนอยู่ ต่อให้เรามีดตีไปมันก็แค่1 นาทีสุดท้ายกับ โอ้ผมไม่หาแล้วกันตรงนี้ทางออกนะด่านออฟฟิศ50 วิสุดท้ายกับอีก4 คนสุดท้ายแล้วเหลือ3 คนสุดท้ายไปโน้ตบุ๊กไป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 ผมไม่ไล่นะ เอาทำไมประตูมันล็อกล่ะเนี่ย ผมจะดู นี่แหละปกป้องเพื่อนปกป้องเพื่อนผมจะไม่ตีมั่วซั่วนะผมไม่ ไม่มีปลอดภัยปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วเองจะยิงทำไมเรา เอาเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมคนหนึ่งเสียงว่าแล้ว มันก็จะเหลือ2 คนสุดท้ายหรือเปล่า10เว้ย1 คนสุดท้ายแล้ว1 คนสุดท้าย16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6ช่วงวินาทีนี้มันลุ้นที่สุดเลยนะแต่ถ้าสมมุตินะถ้าผมฟันเขาตายเนี่ย โอ้ยอันนี้น่าขายหน้าฐานะคนซ่อน ในที่สุดชนะสักที เฮ้ย นั่นเนี่ยเขาอยู่นั่น แต่ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกครับ อ่ะไปที่ล็อบบี้ของเราเหมือนเดิมผมหวังว่าจะเจอด่านโบสถ์นะรอบนี้เอ้าไม่เจอ อุ้ยด่านพิพิธภัณฑ์เหรอ ด่านใหม่น่านั่นสินะครับน่าสนใจน่าสนใจ มันมีกระดูกไดโนเสาร์ไหมผมอยากแปลงเป็นไดโนเสาร์ <laughs> น่าลองอีกแล้วนะคิดจะเล่นพิเรนอีกใช่ไหมเนี่ย มาดูกันครับว่าด่านไหน มันคืออานัตแห่งสวรรค์ ว่าเราจะได้ด่านพิพิธภัณฑ์หรือห้างสรรพสินค้า ซึ่งผมไม่อยากเล่นเลยเพราะเคยเล่นมาแล้วอยากเล่นแบบใหม่บ้างแบบใหม่แบบใหม่ map ใหม่เข้าใจไหม map ใหม่ map ใหม่นะแกเห็นไหม map ใหม่ map ใหม่ map ใหม่น่ะพิพิธภัณฑ์นะพิพิธภัณฑ์โอเคครับ ห้างสรรพสินค้า ฉันละ เจ๊งจีขอให้ได้เป็นคนหา แหมคนซ่อนอีกใช่ไหม นะ เป็นที่ขายแท็บเล็ตอีกสักแผงหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> ตั้งขวางทางแบบนี้ก็ไม่สงสัยหรอก เพราะคนที่จะสงสัยก็มีแค่คนหาเท่านั้นแหละ <laughs> โอ้ไม่ทุกคนดูครับเสียงโทรโข่งมันดังขึ้นแล้วฉันหน่อยมันผิวปากขึ้นมานี่แย่เลยนะ ผมไม่ยอมนะครั้งนี้เราต้องซ่อนให้ดีๆเข้าใจไหมเข้าใจไหมมาดูเพื่อนกันดีกว่าครับเพื่อนคนนี้ถังขยะซ้อนถังขยะมันเนียนเหรอ ก็ยังซ่อนในพี่เลนแบบนี้ได้เลยไม่หมุนตรงๆสิถ้าเกิดมันเห็นเราหมุนมันจะทำอย่างไรกับเราโอ้ไม่ ผมขอออกจากมุมมองก่อนเผื่อโอ้ไม่ปลอดภัยอยู่นะครับปลอดภัยอยู่อะ เพื่อนไปคนนี้แหละมันกลายเป็นต้นไม้นะครับนี่คือคนหา นี่เพื่อนที่กลายเป็นลัง เจ้าหมอนี่ก็กลายเป็นลังเจ้านี่เป็นถังขยะซ้อนถังขยะอีกที เจ้านี่ล่ะไม่ทราบที่อยู่เจ้านี่ล่ะ เจ้าหนู กลายเป็น <laughs> ราวตากผ้ากลายเป็นราวแขวนผ้าไปซะแล้วเจ้านี่ออกนอกล็อบบี้โอเคน่าจะเป็นคนที่โดนกำจัดก่อนนะครับซึ่งผมก็ แย่แล้วถ้ามันขึ้นจอเทาๆแบบนี้โอ้ไม่ฉันกลายเป็นอะไรของฉันเก้าอี้กลายร่างเป็น <laughs> มานี่ดิมันไม่เก้าพวกเพื่อน มานี่ได้ไงหน้าคุณดูตลกดีนะครับเหมือนเจ้านูบใน Minecraft เลย แต่นูบใน Roblox ก็จะเป็นตัวสีเหลืองนะดูสิ เดี๋ยวผู้เล่นเป้าหมายเสียชีวิตหมายความว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น กระสุนมาแล้วนั่นเนี่ยมันนั่นเนี่ยมันนั่นเนี่ยเจ้าลังอยู่ถังขยะเดินได้อยู่นั่นนะ <laughs> เห็นหรือเปล่าเนี่ยหรือเห็นไหมเขาถ่วงเวลาได้ด่านนี้มันคงจะถ่วงเวลาง่ายนะครับผมกลายเป็นอะไรอีกเนี่ย หมุนได้ไงเราปะโท เขาจะไม่สงสัยอู้ไม่ อ่ะ แย่ละครับนั่นไงนั่นไงเหมือนคนนี้จะเล่นไม่ค่อยเป็นนะ โอ้ตายไปแล้วหนึ่งเล่นไม่ค่อยเป็นแต่ว่าก็ยิงได้แล้วนะหนึ่งคน ติ๊กตอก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 เราจะรอดหรือเราจะ ตายดูกันครับ40 วินาทีสุดท้ายตัดสินชะตากรรม มีเก้าอี้สักตัวนั่งอยู่ตรงนี้คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ไม่ มันไม่สงสัยด้วยเย่ละครับเย่ละครับเย่ละครับเก้าอี้หนึ่งเก้าอี้ที่มันโดดอยู่ตรงกลางใครมันจะไม่สงสัยเรา ผมแอบคิดอยู่นะเฮ้ยเอา ไม่น่าออกมาเลยไม่น่าแปลงเป็นเก้าอี้เล่นพิเรนนี่แหละครับ นี่บทเรียนของคนเล่นพิเรนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ยา ฉันจะไม่ยิงเพื่อนฉันจะอารักขาเพื่อน นี่แหละวันนี้เพื่อนเย่ไหนต้องรอดไหนต้องรอดเข้าใจไหมไหนต้องรอดไหนต้องรอดไหนต้องรอดก็ลองถ้าฝันสักทีคงเป็นไรไหมอ่ะ อย่างน้อยเขาก็รอดนะครับ เย้ผมชนะ <laughs> เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะฟันเพื่อน จะตีเพื่อน จะกำจัดเพื่อน หรือว่าเราจะช่วยเพื่อน แบบนี้แหละครับ สันติกันจริงๆ นี่ด่านอะไรฤดูหนาว ฟาร์มสุสาน ผมอยากเล่นด่านสุสานอะ มาดูกัน รอบนี้คนโบสถ์2นะครับ ด่านสุสาน ด่านฟาร์มก็ไม่น้อยหน้า2เหมือนกัน เฮ้ยนี่ตรงนี้ฉันอยากเล่นด่านสุสาน ฉันไม่ได้เล่นด่านสุสานเลย ไม่เอาฤดูหนาวอะ แต่จะว่าไปครั้งนั้นเราก็ยังสำรวจไม่ทั่วใช่ไหมล่ะครับ เรายังสำรวจไม่ทั่วนะ โอเคเตรียมตัวเลย ผมได้ไปด่านฤดูหนาวอีกแล้ว <laughs> ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไม นี่ลือจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ผมขอเป็นคนหาได้ไหม ไม่แปลกเราก็มีโปรโมชั่นซื้อคนหาที่ไหนได้เขาอยากให้เป็นคนหาบ้างนะ โอ้ไม่ ผมได้เป็นคนหาสมใจอยาก นี่แหละครับ ปรารถนาสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น ได้กลายเป็นคนหาจริงๆเมื่อไหร่บัดนี้ ถึงเวลาออกล่าแล้ว อยู่ไหนกันเอ่ย Where are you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  อยากจะเล่นซ่อนหากับฉันใช่ไหม Where are you <laughs> นี่ผมI see you I see you เข้ามาอยู่ในเขาวงกตหรือเปล่านะนี่อะไรนะ Where are you นี่อะไรอ่ะ ไม่มีคนอยู่นะ Where are you ไม่มันอยู่ข้างๆผมแล้วผมมัวแต่ใช้มีดมันก็เสียเวลาหากินนะสิ ย่าอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยนั่นอะไรขยับได้น่ะ ไม่มีหรือ นั่นอะไรทำไมมันไม่มีอะไรไม่มีคนผมโดนหลอก เดี๋ยว อะไรนะขยับได้ใช่ไหม ย่า อยากนักนี่นะเยอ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 ะเว้ยเยอะ เฮ้ยผมไล่ตามไม่ทันผมไล่ตามไม่ทันโอ้ยผมฆ่าสายตาจนได้นี่อะไรนะ นี่นะนี่เลยได้แล้วเนียนตรงไหนเนี่ยฮะ เจ้าของขวัญสีเขียวนั่นน่าสงสัยจังเลย Where are you Where are you อันนี้ก็ดูตั้งสง่าดีจังนะ Where are you นี่จะ1 นาทีผมยังไล่ไม่ได้สักคนเลยเหรอ นี่อะไรอ่ะน่าสงสัยจังน่าสงสัยไปทุกอย่างแหละแต่ตียังไม่ได้เอ้ยได้แล้ว1 คน <laughs> ได้แบบงงๆด้วยอันนี้มีใครอยู่นะ มันขึ้นได้ด้วยเหรอมันมีคนเล่นแบบพิเรนอีกแล้วใช่ไหมนี่อะไร นั่นผมเห็นแล้ว I see you I see you ฉันเห็นคุณแล้ว กลับมาดูนี้ กลับมาดูนี้เจ้าไม่ใช่ มันตัวปลอม เอามันกระโดดข้ามนี้ได้ โอ้ย ผมเห็นแล้ว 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 เอาผมคลาดสายตาจากมันอีกแล้ว ชุบ วิชาตัวเบา โย่เรียนมาจากเส้าหลินเลยนะ เออ มันอยู่ไหนนะ อ้ามีคนกำจัดได้แล้วหนึ่ง ผม 20 วิแต่ไม่น่าทันเลยครับ โอ้ไม่ ผมแพ้นะ ผมเป็นคนหาแต่ผมหาไม่ได้เรื่อง นั่นไง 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 อ่ะปืนหมดให้ลืมใส่กระสุน นั่นไง นั่นไง ยิงยิงยิง ช่วยจากนักฟันมันนี่นี่แหละ ไม่ตายที่2 วินาทีสุดท้าย โอเคครับ แล้วผมก็แพ้นะ อย่างน้อยก็ได้ตั้งสองตัวเลยนะ ไม่ได้เล่นคนหานานก็แบบนี้แหละครับ ฝีมือตก แพ้เลย โอ้โห อาซาจอรอหันกรันยอยิ่งนักนะผมแพ้แล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร เพื่อด่านสุสานของเรา ถ้าไม่ได้ด่านสุสานผมปิดคลิปเลยนะ โอเค เหมือนโชคชะตาอานัตสวรรค์จะเป็นเช่นนั้น งั้นก็ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหน ด่านไหน แมปไหน ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม ออฟฟิศอีกแล้ว เย่ อยากเล่นด่านสุสานก็ไม่ได้เล่นสักที เย่เป็นคนหาก็เล่นได้ไม่ดีอีกต่างหาก โอ้โห เย่